วันนี้เนี่ยเอาใจคอเกมกันหน่อยครับ โดยเฉพาะแฟนๆ Winning Eleven หรือว่า Pro Evolution Soccer นี่คือเกมแห่งตำนานของเด็กไทย และสิ่งที่มันอยู่คู่กับเกมมาก็คือเสียงพากย์นี่แหละครับที่มันก้องอยู่ในหูตลอด โดยเฉพาะคำว่าซือโทโก วันนี้เลยหยิบยกประเด็นมาเล่าให้สู่กันฟังครับว่าเจ้าของเสียงคนนี้เนี่ยคือใคร แล้วชีวิตของเขามันน่าสนใจแบบไหนครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ footballista โดยผมจิตรกร ศรีคำเครือครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ วันนี้เนี่ยเอาใจคอเกมกันหน่อยครับ โดยเฉพาะแฟนๆ Winning Eleven หรือว่า Pro Evolution Soccer นั่นเองนะครับ อย่างที่เราคุ้นชื่อกันดีอยู่แล้วนะครับว่านี่คือเกมแห่งตำนานของเด็กไทย เอาว่าแบบนี้แล้วกัน และสิ่งที่มันอยู่คู่กับเกมมาก็คือเสียงพากย์นี่แหละครับที่มันก้องอยู่ในหูตลอด โดยเฉพาะคำว่าซือโทโกเนี่ยแหละนะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะอยู่ในหัวสมองอยู่ในความทรงจำนะฮะของใครหลายๆคนเวลานึกถึงว่าเวลาเล่นวินนิ่งแล้วมันจะมีเสียงพากย์ตรงนี้ วันนี้เลยหยิบยกประเด็นมาเล่าให้สู่กันฟังครับว่าเจ้าของเสียงคนนี้เนี่ยคือใคร แล้วชีวิตของเขามันน่าสนใจแบบไหนครับ นี่คือเรื่องราวของจอห์น คาบิร่าครับ เจ้าของเสียงซือโทในตำนานแห่ง Winning Eleven นั่นเองครับ ย้อนกลับไปนะครับจอห์น คาบิร่าเนี่ยเป็นลูกครึ่งนะครับของ อเมริกันกับญี่ปุ่นครับถิ่นฐานกำเนิดของเขาคือเกาะโอกินาวา ซึ่งต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ในสมัยสงครามโลกครั้งที่2หลังจากที่จบสิ้นลงนะครับ ญี่ปุ่นก็โดนสหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้ามา ครอบครองแล้วก็ตั้งถิ่นฐานอยู่ตรงเกาะตรงนั้นนะครับ แต่ว่า จะด้วยอะไรก็ตามแต่ครับ สิ่งที่อเมริกาสร้างไว้ก็คือมีการมอบทุนการศึกษาให้กับบรรดาเด็กญี่ปุ่นนะครับเพื่อจะไปเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งคุณพ่อของจอห์นเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ คุณพ่อของเขาคือโชเฮอิ คาบิร่านั่นเองครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยตำแหน่งใหญ่โตเป็นถึงผู้อำนวยการอาวุโสของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติญี่ปุ่นนะครับหรือว่า NHK ที่เราคุ้นหูกันนั่นแหละนะครับ คุณพ่อของเขาเนี่ยได้รับทุนไปเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกา แล้วก็ตัดสินใจ เลือกเรียนที่มหาวิทยาลัยรัฐมิชิแกนครับ ซึ่งที่นั่น ก็ไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งครับ ชื่อว่าวันดารีนะครับ ซึ่งต่อมาก็คือคุณแม่ของจอห์นนี่แหละนะครับ เป็นการพบรักกันที่สหรัฐอเมริกา ก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะกลับมาลงหลักปักฐานอยู่ที่โอกินาวาจนกระทั่งถือกำเนิดจอห์นขึ้นมานะครับ แต่การเกิดมาในฐานะการเป็นลูกครึ่งอเมริกันญี่ปุ่นในยุคนั้นหลังจากที่จบสงครามโลกนะครับ มันก็ไม่ได้สวยหรูเท่าไหร่นะฮะแถมเป็นเรื่องที่ ยากลำบากต่อการใช้ชีวิตสำหรับเขาด้วยซ้ำไป เพราะว่าอเมริกาถูกแอนตี้ค่อนข้างเยอะครับ โดยเฉพาะใน สังคมเมืองแล้วก็ผู้คนท้องถิ่นในเกาะ โอกินาวานะครับเขามองว่า อเมริกาเป็นผู้เข้ามา ยึดครองแล้วก็กอบโกยต่างๆนะครับทำให้เด็กลูกครึ่งญี่ปุ่นกับอเมริกาถูกมองไปในทิศทางในแง่ลบด้วยนะฮะจอห์นเล่าให้ฟังว่าสมัยเด็กเขาโดนกลั่นแกล้งค่อนข้างเยอะมากด้วยความที่เป็นเด็กลูกครึ่งนี่แหละนะครับถูกต่อว่าต่อขานถูก รังเกียจจากสังคมนะฮะถูก ปิดกั้นโอกาสหลายๆครั้งต่างๆ จนถึง อายุ10ขวบครับไม่ไหวจริงๆครับเลยต้องย้ายไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกา แต่ว่าเป็นการย้ายไปอยู่แค่ประมาณ1ปีเท่านั้นนะครับเหมือนแค่ ไปเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆไปเจอโลกใหม่ที่มันไม่ต้อง ทนอยู่กับความเสียงกร่นด่าหรือเสียงต่อว่าหรือเสียง ความรู้สึกรังเกียจจากผู้คนสังคมในบ้านเกิดของเขาเอง เขาไปอยู่กับคุณลุงครับที่เมืองแคนซัสนะครับซึ่งก็ในเวลา1ปีเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นในความรู้สึกของเขานะครับได้ใช้ชีวิตอย่างเด็กปกติทั่วๆไปบ้างไม่ได้โดนถูกจับตามองนะฮะจากสังคมจากสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับหลังจากที่กลับมาที่ญี่ปุ่นครับ คุณพ่อของเขาก็ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่กรุงโตเกียวในเมืองหลวง ปรากฏว่ายิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยครับจอห์นไปเรียนอยู่ใน โรงเรียนรัฐบาล แล้วก็โดนถ้าสมัยนี้มันอาจจะใช้คำว่าบูลลี่ได้นะครับโดน ดูถูกเหยียดหยามต่างๆโดยเฉพาะสมัยนั้นนะครับ การเป็นเด็กต่างจังหวัดจากเกาะโอกินาวาพอย้ายเข้าไปอยู่ในกรุงโตเกียวเนี่ยมันเหมือนแบบเด็กบ้านนอกเข้ากรุงครับ ก็จะถูกล้อเลียนถูก เยาะเย้ยถูกถากถางถูกเหยียดหยันต่างๆเป็นเด็กบ้านนอกไม่มีการศึกษาไม่มีวัฒนธรรมนะครับ สุดท้ายเขาเลยต้องกลับเข้าไปเรียนในโรงเรียนนานาชาติซึ่งเอาไว้สอนสำหรับเด็กอเมริกันโดยเฉพาะที่กรุงโตเกียวก็ทำให้ชีวิต มันดีขึ้นมาจากตรงนั้นนะฮะ หลังจากที่เรียนจบนะครับชีวิตก็เริ่มต้นด้วยการทำงานอยู่กับ Sony Record นะครับซึ่ง เป็นบริษัทชื่อดังบริษัทเพลงชื่อดังของญี่ปุ่นเลยเพียงแต่ว่ากรอบความรับผิดชอบของเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้เสียงหน้าที่ของเขาอันดับแรกคือการเป็นฝ่ายประสานงานฝ่ายต่างประเทศก็เรื่องเอกสารประสานงานติดต่อ เรื่องงานต่างๆกับทางต่างชาติซะส่วนใหญ่ เขาทำอยู่ตรงนั้นประมาณอยู่หลายปีพอสมควรครับจนกระทั่งเริ่มหมดไฟครับแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย มันต้องหาอะไร เข้ามาทำใหม่ซึ่งมันจังหวะพอดีเลยครับจอห์นยอมรับว่ามันเหมือนเป็นโอกาสแบบส้มหล่น เพราะว่าหัวหน้าเก่าของเขานะครับที่ Sony Record เนี่ยย้ายไปทำในบริษัทในเครือแล้วก็ผลิตรายการวิทยุใหม่ขึ้นมาครับเพื่อเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์ให้กับ Sony Record นี่แหละแล้วก็ไปลงเอยกับที่ FM Yokohama พอได้สล็อตเวลาตรงนั้นมาครับเจ้านายเก่าก็เลยติดต่อมาที่จอห์นครับว่าสนใจหรือเปล่าในการที่จะเข้ามาทำเป็น ดีเจในการทำรายการวิทยุ จอห์นรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นโอกาสครั้งสำคัญครั้งใหม่ ที่มันจะทำให้เขาเนี่ยหลีกหนีความจำเจจากงานที่มันอันน่าเบื่อเหลือเกิน ตัดสินใจลองทำดูครับ แล้วมันก็เปิดโลกอย่างที่เขาคาดหวังไว้จริงๆครับ เขาทำได้ดีถึงขั้นว่า มันไป เตะตาเตะหูกับทางบริษัทเดนสึนะฮะซึ่งเป็นบริษัทโฆษณายักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่น ที่กำลังหาดีเจหน้าใหม่เข้ามาจัดรายการใน J-Wave ครับซึ่งเป็นรายการใหม่เป็นโปรแกรมใหม่ขึ้นมานะครับเดนสึก็ติดต่อมาที่จอห์นครับ เขาก็มองว่าเฮ้ย มันก็เป็นอีกหนึ่งขั้นบันไดที่ทำให้เขาแบบเติบโตขึ้นไป แล้วในระหว่างนั้นนะฮะรุ่นพี่ใน รายการจัดวิทยุด้วยกันเนี่ยนะครับก็ส่งเทป demo ของเขาเนี่ยเข้าไปแข่งขันในรายการแข่งขันดีเจภาษาอังกฤษด้วย ซึ่งจอห์นก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไร แต่ว่าเทป demo มันไปถึงเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าผ่านรอบคัดเลือกผ่านรอบสัมภาษณ์ ผ่านถึงรอบสุดท้ายจนกระทั่งไปถึงชนะเลิศเขาได้รางวัลไปเที่ยวอเมริกาเนี่ย1สัปดาห์นะฮะแล้วก็กลับมาแล้วก็เริ่มงานกันที่ J-Wave แล้วคราวนี้ก็ ลุยยาวมาเลยครับในเรื่องของการจัดรายการวิทยุนะครับจุดเปลี่ยนอีกหนึ่งครั้งเข้าสู่เรื่องของตำนานของการเป็นนักพากย์ของ Winning Eleven เนี่ยนะครับ ปี 1995 ครับ มีนวัตกรรมใหม่เกิดขึ้นครับ ถือว่าเปลี่ยนโลกเลย นั่นคือเกม PlayStation เกิดขึ้นมา โคนามิก็พยายามผลิตเกมขึ้นมา แล้วเกมที่มันได้รับความนิยมสูงสุดก็คือ J-League GQ Winning Eleven นั่นเอง แล้วจอห์น คาบิร่าได้รับโอกาสเข้าไปเป็นผู้พากย์เกมฟุตบอลในเกมนี้ จริง ๆ แล้วเนี่ยเส้นทางการเป็นนักพากย์เกมกีฬาของเขาอ่ะมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นครั้งแรก เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยในปี 1991 นะครับเขาเคยลงเสียงแล้วก็พากย์เกมกีฬาในชื่อเกมอย่างเช่น Extra Inning ก็คือเกมเบสบอลหรือว่า Super Soccer ครับนี่คือเกมฟุตบอลนะครับซึ่งทั้งสองเกมเนี่ยนะครับเป็นเกมที่เล่นอยู่ในเครื่อง Super Famicom แต่ว่ามันก็ไม่ได้รับความนิยมหรือว่าโด่งดังอะไรขนาดนั้นจนกระทั่งมันมาถึงจุดเปลี่ยนในปี 1995 ในเกม Winning นะครับของโคนามิที่ใช้เครื่อง PlayStation เล่นนั่นแหละนะครับด้วยความที่มีน้ำเสียงทุ้มนุ่มลึกและทรงพลังนะครับเต็มไปด้วยอารมณ์ราวกับชมเกมจากทีวีการถ่ายทอดสดจริงๆนะครับโดยเฉพาะจังหวะการยิงประตูซึ่งมันเป็นแบบเอกลักษณ์เป็น signature เลยคือการพากย์ออกมาว่าซือโทโกนั่นแหละนะครับทำให้เขาเนี่ยแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวสำหรับแฟนเกมชาวไทยนะครับเชื่อว่าน่าจะเริ่มคุ้นเคยเสียงของจอห์น คาวิร่าเนี่ยนะฮะตั้งแต่ Winning 3 นะครับหรือว่าในชื่อเต็มก็คือ World Soccer Winning Eleven 3 Final Version นั่นเองครับซึ่งออกมาในช่วงกระแสฟุตบอลโลกปี 1998 พอดี โอ้โห โด่งดังเป็นพลุแตกเลยครับ คาบิร่าถือว่าเป็นนักพากย์คู่บุญจริงๆครับของ Winning มาตลอดครับตั้งแต่ปี 1995 เสียงของเขาเนี่ยเรียกว่าอยู่ในเกือบทุกเวอร์ชั่นเอาว่าแบบนี้แล้วกันนะครับแม้กระทั่งล่าสุดนะครับใน eFootball PES 2020 เพิ่งวางจำหน่ายไปเมื่อกันยายน 2019 ก็เป็นเสียงของเขาครับที่เป็นเสียงพากย์อยู่ตรงนั้นนะครับโลดแล่นมายาวนานกว่า 24 ปีเลยนะครับแล้วก็บทบาทตรงนี้นะครับมันเลยทำให้เขาเนี่ยเป็นหนึ่งไอคอนครับเป็นสัญลักษณ์ของเกมวินนิ่งไปเลยครับแม้กระทั่งในภาพยนตร์โฆษณานะครับของวินนิ่งนะครับในปี 2016 นะครับจอห์น คาบิร่าก็รับบทเป็นคนขับแท็กซี่นะครับในภาพยนตร์โฆษณาที่มีชื่อว่าวินนี่อิเระมาตะยาโรเซนะครับซึ่งแปลเป็นไทยก็ประมาณว่ามาเล่นวินนิ่งกันอีกทีไหมหรือว่าถ้าจะเอาแบบภาษาเป็นวัยรุ่นหน่อยนะครับก็คงจะใช้นั่นแหละครับวินนิ่งไม้ศาสตร์อะไรประมาณนั้นนะครับ มันเป็นการบอกเล่าของ หนุ่มใหญ่คนหนึ่งครับที่ได้กลับไปสัมผัสบรรยากาศของการเล่นวินนิ่งในสมัยเป็นวัยรุ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับรวมถึงการเป็นพิธีกรนะครับในการเปิดตัวการจับมือทำ MOU ระหว่าง J-League กับ Winning นะครับซึ่งแถลงข่าวเต็มรูปแบบในงานโตเกียวเกมโชว์เมื่อปี 2018 นะครับไม่เฉพาะแค่ในเรื่องของการพากย์บอลในเกมนะครับแวดวงบันเทิงอื่นๆเนี่ยจอห์น คาบิร่าก็ได้รับอานิสงส์ในการทำงานอีกหลากหลายมากมายครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเป็นพิธีกรทีวีครับบทบาทการบรรยายนะครับหรือในรายการฟุตบอลอย่างฟุตบอล CX ของช่องฟูจิทีวีนะครับหรือแม้กระทั่งการได้รับโอกาสครั้งใหญ่นะครับในการเป็นพิธีกรร่วมในงานเป่ายิ่งฉุบเลือก center single ที่ 19 ของวง AKB48 นะฮะโอ้โหวงไอดอลชื่อดังเลยรวมถึงการเป็นพิธีกรในการประกาศรางวัล J-League Award ของสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นนะครับในปี 2002 ถึง 2010 และ 2013 นะครับแล้วก็ครั้งล่าสุดนะครับก็ได้รับเกียรติให้เป็นพิธีกรในการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกเมื่อปี 2018 นะครับทางช่องฟูจิทีวีจะเห็นได้ว่าชีวิตของจอห์น คาบิร่านะครับแม้ว่าเราอาจจะมองว่าเป็นแค่เสียงพากย์เสียงที่มันคุ้นหูนะครับแต่ว่าชีวิตของเขาเนี่ยบางครั้งมันก็มีแง่มุมแล้วก็มีจุดที่มันน่าสนใจนะครับตลอดการทำงานอย่างสม่ำเสมอมากว่า 20 ปีนะแล้วก็เติบโตด้วยการเป็นเด็กลูกครึ่งที่ไม่ได้รับการยอมรับในสังคมของญี่ปุ่นนะครับในบ้านเกิดของตัวเองจนกระทั่งฝ่าฟันเข้ามากลายเป็นคนที่ใช้เสียงที่มีเสน่ห์ทุ้มนุ่มลึกทรงพลังเนี่ยครับเดินทางมาเรื่อยๆจนกระทั่งประสบความสำเร็จจากลูกครึ่งที่โดนกลั่นแกล้งและดูถูกในวัยเด็กนะครับสู่การเป็นนักพากย์ผู้บรรยายพิธีกรและอาชีพอื่นๆอีกมากมายครับที่ทุกคนต่างให้การยอมรับและยืนหยัดในวงการสื่อมามากกว่า 30 ปีครับนี่คือตำนานอีกหนึ่งคนครับแห่งเกมวินนิ่งซึ่งผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของเกมวินนิ่งได้เลยครับสำหรับจอห์น คาบิร่าครับเกี่ยวยังไงบ้างนะครับกับเสียงซือโทโกตรงนี้นะครับส่งเข้ามาบอกหน่อยจำได้ไหมตอนเล่นวินนิ่งครั้งแรกพากย์อะไรหรือว่ามันมีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับเกมวินนิ่งนะครับส่งเข้ามาบอกได้ครับจะพยายามตามอ่านทุกคอมเมนต์ครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับเสียงติชมทุกอย่างนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยอีกครั้งนะครับในการกดติดตาม Main Stand ของเรานะครับทั้งใน YouTube Facebook Twitter Instagram นะครับแล้วก็รวมถึงช่องทางใน Podcast ด้วยนะฮะ SoundCloud Spotify แล้วก็ Apple Podcast นะครับเพียงแค่ search คำว่า Main Stand ครับขอบคุณทุก ไลค์ทุกเม้นท์ทุกแชร์ทุกการกด subscribe นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter b l o g d i t เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast